มาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน บล็อกฟุต อี พี สาม ถามถ้าหากว่าใครถามว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน บล็อกฟุตจะจบตอนไหน จะจบตอนเลเวลเจ็ดร้อยนะครับ เออ จะจบตอนเลเวลเจ็ดร้อย ก็มาแล้วสำหรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน บล็อกฟุต อี พี สาม นะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอแค่สองไลค์ก็พอนะครับ ก็ ตอนแรกเริ่มผมก็ทำการขับเรือไปที่เกาะบาร์กี้เพื่อ save นะ ใช่ผมไปขับเรือไปเกาะบาร์กี้เพื่อ save save เสร็จปุ๊บผมก็จะทำการขับเรือไปที่เกาะกลางเพื่อที่จะได้ stack นะ จะตอนนี้ผมขับเรืออยู่ระหว่างนี้ผมก็ขอนี่ก่อน นะครับ พอถึงเกาะกลางแล้วผมก็เลย up stack อะไรนิดๆน้อยๆผมก็ up stack ให้ทุกคนให้เท่ากันหมดทุกตัวนั่นแหละ เอาง่ายๆแต่ว่าผมก็เลยไป restack ทันที นั่นแหละผม restack แล้วกดอันที่สองกดอันแรกแล้วก็ต่อยเขา สรุปว่าต่อยไม่เข้า แล้วเขาใช้ผลควันซะด้วย แต่ผมก็ไม่มีฮาคิหรอกตามจริงอ่ะ ผมก็เลย up stack เล็กๆน้อยๆ แล้วผมก็เลยกลับเกาะบากี้ ผมกลับเกาะบากี้เสร็จปุ๊บผมจะไปฟาร์มทันที ถ้าว่าผมคลิปนี้มันไม่สนุกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะว่าผมพากย์ไม่เก่งนะครับ <coughs> ผมเคยบอกแล้วนะครับ ว่าผมพากย์ไม่เก่งนะครับ แบบเนี้ย เพราะว่าผมไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน นะ แล้วผมก็มา save อีกครั้ง ซึ่งผมไม่รู้ว่าผม save ทำไมนะว่าผม save ไปแล้วตอนแรก แล้วผมก็รับ quest ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มไปฟาร์มมาก็เห็นคนอยู่กับก็เดียวกับเรา แต่ว่าเขามาล้านมอนผม ผมก็ทำงานต่อยไปเรื่อยๆนะครับ แต่เขาล้านมอนผม แล้วเขาก็จะพยายามฆ่าผมด้วย แล้วเขาก็ฆ่าผมตาย แล้วผมเสียค่าหัว ไม่นะ ผมเสียค่าหัวที่ผมทำมานาน แต่ว่าเขาก็พยายามล้านมอนผมอยู่เรื่อยๆ แต่ผมก็ไม่ได้จะล้านมอนเขาสักหน่อย แต่เขามาล้านมอนผม อย่างนี้มันไม่ได้ ผมก็เลย ไม่รู้จะทำไงดี ผมก็เลยฟาร์มไปเรื่อยๆ แต่ว่าเขาไม่มีมอนจะมาตีหรือยังไง เขามารัดมอนเขามาบอกว่าไฮ แล้วจากนั้นเขาก็ไปฟาร์ม ของตัวเองแล้วเขาก็รัดมอนผมอีกแล้ว ผมก็เลยไปรับ quest แต่ว่า quest ผมยังไม่เสร็จ แล้วผมมารับ quest ทำไมเนี่ย จากนั้นผมก็เลยฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มนะครับ พอรับ quest เสร็จปุ๊บผมก็เลยผมก็เลยไปรับ quest อีก ไอ้ทำ quest เสร็จแล้วปุ๊บผมก็เลยรับ quest อีก แล้วจากนั้นผมก็เลยฟาร์มอีกครั้ง ผมลากมอนมาสองตัวแล้วผมก็ฟาร์มเพราะแบ่งมอนให้เขาบ้าง แล้วผมไม่มีมอนแล้วผมก็เลยตี ไอ้มอนของเขานิดนึง แต่ว่าเขาก็รัดมอนของผม แล้วผมตัดมาตอนที่ผม ฟาร์มปกติดีกว่า ตอนนี้ผมเลเวลสามสิบแปดแล้ว คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปไม่นานนะครับ ผมไม่ว่างนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ผมต้องไปฟาร์มรหัสเทพอีกนะครับ รหัสเทพใหม่ด้วยนะ ใช่ เพราะว่าอีกรหัสเทพใหม่ เก เอ็ก ดี หนึ่งศูนย์หกหกหกอ่ะ โดนแฮ็กเป็นที่ ไอ้โดนน้องขโมยเป็นที่เรียบร้อย นะ ใช่ แล้วผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วผมพอฟาร์มเสร็จผมก็รับ quest แต่คลิปนี้ผมอาจจะเล่นคลิปทั้งคลิปมันเลยนะครับ เพราะว่ามันช้า จากนั้นผมก็เลยฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์ม ผมไม่รู้จะทำอะไรดี แล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็รอจนกว่ามันจะเกิด แล้วก็ตีมอน พอบอสเกิดปุ๊บผมก็ตีมอน ไอ้มอนเกิดผมก็ตีมอน ไม่ใช่บอส ใช่ ผมตีมอนไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ผม อี พี นี้ แล้วจากนั้นก็มีคนมาฆ่าผม ไม่รู้ว่าเขาแค้นอะไรผมนักหนาเขามาฆ่าผม แถมเขาลาดมอนผมทุกตัวอีกด้วย ลาดมอนผมทั้งหมดเลยอ่ะ เสีย ผมก็เสียใจมากเลยว่า ว่าทำไมมีคนแย่ในสังคมใน บล็อกฟุต อย่างนี้ด้วย ช่างเถอะ เพราะว่ามันมีคนแย่ในสังคม บล็อกฟุต อย่างนี้เยอะแล้ว ผมก็เลยไม่เสียใจที่หลัง เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า บล็อกฟุต มันมีสังคมแย่ๆกับสังคมดีๆ ผมก็เลยผมเห็นกล่องเก็บไว้แล้วลุยต่อ ผมเก็บกล่องแล้ว แล้วผมก็ไปรับ quest อีก แล้วจากนั้นผมก็เลยตีมอนไปเรื่อยๆ แต่ว่าเพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพากแล้ว ผมก็เลยพากนิดๆหน่อยๆก็พอ จากนั้นผมก็ฟาร์ม จนตอนนี้ผมใกล้จะเลเวลสี่สิบสองแล้ว แล้ว อี พี หน้าผมจะฟาร์มจนถึงเลเวลหกสิบ แล้วก็ลากมอนมารวมตัวกันแล้วก็ตี ตีเสร็จปุ๊บผมก็ทำการไอ้นี่เป็นที่เรียบร้อย เลเวลสี่สิบสองเป็นที่เรียบร้อย แล้วจากนั้นผมก็สี่เลเวลสี่สองแล้วผมก็ฟาร์มอีกจนให้เลเวลสี่สิบสามนะครับ ใช่ผมจะฟาร์มให้เลเวลสี่สิบสามเลย แล้วก็ตีมอนนอนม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 อน <laughs> ตีมอน แล้ว อี พี นี้จะจบตอนเลเวลเจ็ดร้อยนะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน บล็อกฟุต จะจบตอนเลเวลเจ็ดร้อยนะครับ ไม่ใช่ อี พี นี้จะจบตอนเลเวลเจ็ดร้อยนะ ไม่ใช่นะ ก็ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ขอแค่สองไลค์พอ